สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ กันอีกครั้งนะครับ เมื่อถึงกำหนด พระเจ้าได้ทรงส่งพระบุตรของพระองค์ คือพระเยซู มาประสูติจากครรภ์ของผู้หญิง เป็นมนุษย์เหมือนเรา ในพระธรรมกาลาเทียบทที่ สี่ ข้อที่ สี่ถึงเจ็ด ได้บอกว่า แต่เมื่อถึงกำหนด พระเจ้าได้ทรงส่งพระบุตรของพระองค์ พระเยซูมาประสูติจากครรภ์ของผู้หญิง ถือกำเนิดภายใต้บทบัญญัติ เพื่อไถ่มวลมนุษย์ทั้งปวง ซึ่งอยู่ใต้บทบัญญัติ เพื่อเราจะได้รับสิทธิของบุตร รับการบังเกิดใหม่ เป็นลูกของพระเจ้าได้อย่างสมบูรณ์ เป้าหมายที่พระเยซูต้องลงมาเกิดเป็นมนุษย์ อยู่ในร่างกายแบบมนุษย์ เพื่อจะได้สามารถเป็นตัวแทนของมนุษย์ แบกรับบาปมวลมนุษย์ไว้ และตาย พระเยซูได้ตายเพื่อมนุษย์ทุกคนจะได้สามารถตายพร้อมพระองค์ คือตายจากชีวิตเดิมที่เป็นคนบาป แล้วสามารถบังเกิดใหม่พร้อมกับพระองค์ได้ พระเจ้าต้องการให้พระเยซูเป็นแม่พิมพ์ เป็นต้นแบบของมวลมนุษย์ พระเยซูเป็นอย่างไร มนุษย์ก็สามารถเป็นอย่างนั้น สามารถตายจากบาป และเป็นขึ้นจากความตาย บังเกิดใหม่ พระเยซูบริสุทธิ์อย่างไร มนุษย์ก็เป็นอย่างนั้น มนุษย์สามารถเป็นผู้ชอบธรรม บริสุทธิ์ ดีพร้อมเหมือนพระเยซูคริสต์ได้ นี่คือจุดประสงค์ของข่าวดีที่พระเจ้าทรงประทานพระบุตรมาเป็นพระเมสสิยา พระผู้ช่วยให้รอดของมวลมนุษย์ ในพระธรรมฮีบรูบทที่สอง ข้อที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ได้บอกว่า เหตุฉะนั้นบุตรทั้งหลายมีส่วนในเนื้อและเลือดอยู่แล้ว พระองค์ก็ได้ทรงรับเนื้อและเลือดเหมือนกัน เพื่อโดยความตาย พระองค์จะได้ทรงทำลายผู้นั้นที่กุมอำนาจแห่งความตาย คือพญามาร และจะได้ทรงช่วยเขาเหล่านั้นให้พ้นจากการเป็นทาสชั่วชีวิต เพราะเหตุกลัวความตาย ความจริง พระองค์มิได้ทรงรับสภาพของทูตสวรรค์ แต่ทรงรับสภาพของเชื้อสายของอับราฮัม เหตุฉะนั้น พระองค์จึงทรงต้องเป็นเหมือนกับพี่น้องทุกอย่าง เพื่อว่าพระองค์จะได้ทรงเป็นมหาปุโรหิต ผู้กอบด้วยพระเมตตา และความสัตย์ซื่อในการทุกอย่างซึ่งเกี่ยวกับพระเจ้า เพื่อลบล้างบาปทั้งหลายของประชาชน พระเจ้าอวยพระพรครับ